บ้านเกิดดอกอ้อทุ่งทองจากเด็กหาบน้ำสู่นักร้องดังร้อยล้าน บนเส้นทางแห่งชีวิตที่ไม่อาจลิขิตได้ ความยากจนของครอบครัวทำให้หลายคนต้องเจอกับอุปสรรคตั้งแต่เกิด ดังเช่นศิลปินลูกทุ่งสาวดอกอ้อทุ่งทอง ผู้ที่อยู่กับความจนอย่างที่หัวใจของเธอไม่ปรารถนา ที่ทำให้ดอกอ้อต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อ กระทั่งประสบความสำเร็จได้เป็นนักร้องสังกัดแกรมมี่โกลด์ผ่านผลงานเพลงมาถึงปัจจุบันเป็นชุดที่สองแล้ว จากอัลบั้มแรก อกหักวันแห่เทียน ที่พลิกผันชีวิตของดอกอ้อ มีชื่อเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงลูกทุ่ง จนถึงอัลบั้มล่าสุดเบอร์โทรเจ้าชู้ ดอกอ้อทุ่งทองเมื่อราว ยี่สิบ ปีก่อน เธอคือเด็กหญิงบุปผาบุญมีวัย แปด ขวบ ที่ถือกำเนิดในหมู่บ้านเล็กๆ ตำบลโนนค้อ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี แม้จะอยู่ในช่วงวัยเด็กที่กำลังเจริญเติบโตและต้องการการพักผ่อน แต่ด้วยความที่ถือกำเนิดในครอบครัวที่ยากจน จึงต้องทำงานหาบเหงื่อต่างน้ำราวกับผู้ใหญ่ เริ่มที่กิจวัตรประจำวันงานบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการหุงหาอาหารปัดกวาดเช็ดถูบ้าน ดอกอ้อลงมือทำโดยไม่เคยบ่น และยังต้องเดินทางรับจ้างหาบน้ำจากลำห้วยราว สิบ กิโลเมตร เพื่อแลกกับเงินเพียงวันละไม่เกิน ห้าสิบ บาท เสร็จจากหาบน้ำก็ต้องเก็บผัก ดอกเห็ด และหอยตามท้องไร่ท้องนามาขาย หรือถ้าสบโอกาสเจอขวดน้ำปลาที่ใช้หมดแล้ว ถูกโยนทิ้ง เธอก็จะเก็บมาขาย สารพัดที่จะทำเพื่อให้ได้เงินมาจุนเจือครอบครัว ด้วยจิตสำนึกอยู่เสมอว่าตัวเองเป็นคนโต ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว ก็ต้องดูแลน้องสาวและน้องชายอีกสี่คน ด้วยความสามารถในการร้องรำหน้าเวทีที่มีรางวัลเป็นเครื่องการันตีทำให้ดอกอ้อได้โควต้าเรียนต่อในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ในคณะศิลปศาสตร์ เอกดนตรีและนาฏศิลป์ ครูสลาคุณวุฒิที่เป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวด ครูสลาทาบทามให้ดอกอ้อไปเทสเสียงที่แกรมมี่โกลด์แต่ด้วยความประมาทในครั้งนั้น เสียงร้องจึงไม่ได้มาตรฐานที่ทีมงานต้องการ และต้องกลับมาซ้อมร้องเพื่อรอโอกาสไปเทสเสียงใหม่อีกครั้ง ระหว่างที่รอการเทสเสียงใหม่ ดอกอ้อได้พบกับนักจัดรายการวิทยุจังหวัดอุบลที่ชื่ออนุชิต และนักแต่งเพลงอาจารย์สุโกเจียรนัย ซึ่งทั้งสองท่านให้การชี้แนะนำเรื่องการร้องเพลงจนมีวิธีการร้องที่ดีขึ้น ท่านทั้งสองยังทำ demo ตัวอย่างเสียงไปนำเสนอกับแกรมมี่โกลด์อีกครั้ง คราวนี้เลยได้ทำอัลบั้มสมใจในชุดอกหักวันแห่เทียน และผลงานล่าสุด เบอร์โทรเจ้าชู้ การได้เป็นนักร้องมีผลงานอัลบั้มของตนเองในค่ายเพลงที่มีมาตรฐาน ซึ่งแน่นอนชีวิตย่อมมีความสุขสบายขึ้น แต่ความสุขตามความหมายของดอกอ้อทุกวันนี้ คือที่บ้านได้ปูหลังคาใหม่ ไม่ต้องนอนหลบน้ำฝนที่หยดจากหลังคารั่วอีกต่อไป และที่พื้นใต้ถุนของบ้านก็ได้ปูพื้นซีเมนต์ไม่ได้ร่ำรวยเงินถุงเงินถังอย่างคนมีเงินเลยแม้แต่น้อย และก็ที่ฟังน่าสะเทือนใจก็คือบ้านของดอกอ้อเพิ่งมีส้วมเพียงไม่กี่ปีมานี้เอง ทั้งที่บ้านอื่นระแวกเดียวกันก็มีครบกันทุกบ้านแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาครอบครัวของเธอต้องใช้ห้องน้ำตามธรรมชาติเป็นที่ปลดทุกข์